ประเด็นหลักๆก็แน่นอนแหละอยู่ที่การรับสมัคร คนที่จะลงรับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ครับ
โดยที่ทั้งหมดทั้งมวลมาทั้งหมด5คนด้วยกัน ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้แล้วกันครับผู้ฟังครับคนที่เป็นตัวเต็งหลักๆเนี่ยมีประมาณ
ฮะ
2-3 คน
ครับ
ผมจะสัมภาษณ์ไล่ไปทีละคนวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็จะข้ามไปวันพฤหัส
อืม
เป็น3ท่านแต่วันนี้วันแรกเลยเนี่ยต้องใช้คำว่าค่อนข้างที่จะพลิกโผเหมือนกันที่มีรายชื่อนี้มาสมัครในวันนี้
ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับอาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินสวัสดีอาจารย์หลังครับ
สวัสดีครับคุณวาวแล้วก็คุณเนนท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
วัน
ครับผม
ครับผมอาจารย์หลังครับผมมีเวลาอยู่อาจารย์ตรงนี้ประมาณ20นาที
ครับครับ
ถามอาจารย์เลยครับว่าเป็นมายังไงครับวันนี้ถึงได้มาลงสมัครนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยได้
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยคุณวาวกับคุณเนนก็รู้ว่าผมอยู่กับฟุตบอลมาทั้งชีวิตอะ
ครับผม
ถูกไหมฮะอยู่มาทั้งชีวิตเลยเพียงแต่จังหวะและโอกาสมันไม่เอื้ออำนวยครับ
ครับผม อือหือ
อืม
พอมาวันนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะและก็โอกาสมัน ต้องบอกว่ามันเอื้ออำนวยทุกอย่างเลย
ครับ
ที่ทำให้ผมตัดสินใจลงมา
อืม
อืม
เหตุผลที่หนึ่งเลยผมเห็นความขัดแย้งที่ผ่านมา 4-5 ปีเนี่ย ผมรับไม่ได้จริง
อือหือ
คือเราปลุกปั้นกันมา 20-30 ปีนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยชลบุรีโมเดลพัทยาโมเดล แล้วก็มาสุพรรณบุรีโมเดลแล้วก็ไปอะไรต่ออะไรเยอะแยะจนปัจจุบันเนี่ยเป็นบุรีรัมย์โมเดลไปแล้ว
ครับผม
เราสร้างกันมานานพอสมควรตั้งแต่ถ้วยพระราชทานเพศกขคงเลย
อืม
ทุกวันนี้เป็นลีกจนกระทั่งทั้งลีกภูมิภาคทั้งดิวิชั่นหนึ่งทั้งไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย โอ้มันกำลังไปได้ไกลอ่ะ
ครับ
กำลังไปได้ไกลมากๆแต่บังเอิญเนี่ยความขัดแย้งมันผมว่าในส่วนตัวนะต้องบอกว่าคนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนผม
ครับ ครับ
ผมดูว่าความขัดแย้งมันสูงมาก
อือหือ
อืม
เพราะนั้นทำยังไง มันน่าจะหาทางสายกลางเนี่ยให้คนเขาเหมือนกับผมเป็นสะพานเชื่อม
อืม
สะพานเชื่อมเพื่อลดความขัดแย้ง
ครับผม
เพื่อเราที่จะได้เดินหน้าพัฒนาวงการฟุตบอลต่อไปฮะ
ครับผม
อันเนี้ยนี่คือจุดใหญ่ๆเลยที่ผมตัดสินใจลงเนี่ยเพราะว่า ผมไม่อยากเห็นความขัดแย้งอีก
อืม
อืม
นะครับก็ให้เป็นทางเลือกของสโมสรสมาชิกไปกับแฟนบอลไป
ครับผม อาจารย์หลังบอกว่าที่ตัดสินใจลงเพราะอยากจะลดความขัดแย้งงั้นผมถามต่อเลยไหมฮะว่า
ครับ ครับ
มีใครที่ไปชักชวนอาจารย์หลังไหมฮะถึงตัดสินใจมาลง
คือจริงๆแล้วเนี่ยกระแสมันก็ออกมาเอาตามคือผมก็ไม่เคยคนโกหกอยู่แล้ว
ครับผม
กระแสมันก็มาเมื่อวานนี้ผมก็ยังงงว่าเอ๊ะ
อือฮึ
ผมเป็นคนสุดท้ายของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่จะส่งตัวลง
อ่าฮะครับ
นะฮะ คนแรกก็จะมีพี่เปียกองอาจก่อสินค้า
อืม
คนที่สองก็เป็นท่านวิมลกาญจนะ
ครับ
แล้วจริงๆมี คุณนวลพันธ์ล่ำซำอีกอันนี้จริงๆคือเบอร์หนึ่งเลย
ครับผม
อืมครับ
ผมเนี่ยไปอยู่โผคนที่สี่เลย
อืม
อืมอืมอืม
ผมก็สี่ก็ยังดีนะเขายังคิดถึงเรา
ครับผม
ครับ
เขายังคิดถึงเราก็ไม่ได้คิดอะไร
อือฮึ
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็ไม่ได้รับการติดต่ออะไรดูอ่านตามข่าวเหมือนกันผมก็ได้รับการกลับเพื่อเราหลายคนก็เริ่มโทรมา
ครับ
ถามแล้วว่าอาจารย์ลงจริงเหรอผมบอกลงอะไรครับ เอาข่าวออกไปแล้วผมประชุมสภาอยู่
อืม
อืม
นะครับทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวก็มีไลน์ส่งมาแล้ว
อือฮึ
3คนแคนดิเดตของสมาคมผมก็เฉยๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ท่านนายกวรวีอันนี้เรียนตรงๆครับแม้กระทั่งสภากรรมการยังไม่เคยโทรหาผมแม้แต่คนเดียว
อืม ครับ อืมครับ
อืม
อันนี้คุยเรื่องจริงให้ฟังนะจนกระทั่งเมื่อวาน
ครับ
ครับผม
นะครับเมื่อวานก็บอกว่า มีทีมงานของสมาคมนะเชิญมา พูดคุยนิดนึงว่า ถ้าจะ พูดง่ายว่าเชิญลง สมัครนายกสมาคมโอเคไหม
ครับ
ก็พูดกันด้วยความสัตย์จริงนะครับ
ครับผม
ผมก็บอกว่าเงื่อนไขคือยังไงบ้าง
อืม
เขาก็บอกไม่มีเงื่อนไขครับ
อือฮึ
อืม
อยากให้ผมมาลงเพราะเขาเลือกแล้วว่าผมเนี่ยเหมาะสมที่สุด ในการที่จะดูแลสมาคมต่อไปในอนาคต
ครับผม
ครับ
ผมบอกถ้าคิดอย่างเงี้ย จริงๆอะผมพร้อมมาตั้งนานแล้วแต่ผมไม่มี
อืม
อือฮึ
โอกาส
ครับ
ฮะ
นะครับผมก็บอกว่าถ้า เป็นไปตามเงื่อนไขที่คิดว่าในอนาคตสมมุตินะฮะอันนี้ต้องบอกว่าสมมุติที่มันไม่เกิดขึ้นความจริง ถ้าผมมีโอกาสเข้ามาได้เนี่ยสิ่งแรกผมบอกเลยผมขออนุญาตเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
อืม
ต่อจากการลดความ ขัดแย้ง
ครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยคือผมขอลดความขัดแย้งก่อน
อือฮึ
อันที่สองผมขอเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
สมาคมฟุตบอลตั้งมา100 ปีแล้ว
ครับ
ผมเพิ่งไปเข้าร่วมงาน ต้องบอกว่าบวงสรวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอโทษครับพระบาทสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
อ่าครับ
ครับ
ที่นครปฐมเมื่อธันวาที่ผ่านมาครบรอบ100
อืม
ปีครับ
ครับ
ผมไปรับเสื้อพระราชทานจากพระองค์ท่าน ตามพระบรมสารีริสลักษณ์นะครับ ในฐานะที่ นำทีมชาติผู้หญิงไปฟุตบอลโลก
อืม
อือฮึ
ครับผม
เขาก็มีโล่มอบให้แล้วก็มีเสื้อมอบให้ผมไปรับที่ลานพระรูปท่านผมบอกเลยผมขนลุกมากวันนั้น
ครับ
แล้วแดดกำลังร้อนๆเนี่ยโอ้โหพายุมากันหนักมากแล้วพิธีตอนเย็นนะครับแทบทำพิธีไม่ได้เลยครับ
อือฮึ
ผู้แทนพระองค์เสด็จ แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นคนกล่าวรายงานต้องหยุดกล่าวเลยครับ
อืม
นั่นคือท่านรับรู้เลยว่านี่คือครบรอบ100 ปีแต่ว่างานเนี่ยผมบอกเลยไม่มีคนดูไม่มีอะไรเลยแทบจะไม่สมพระเกียรติท่านเลย
อืม
อืม
ผมก็เลยตั้งอธิษฐานว่าในอนาคตเนี่ย ถ้ามีโอกาสทำอะไรให้กับ วงการฟุตบอลเนี่ย ต้องทำยังไงที่จะเชิดชูเกียรติท่าน100 ปีนี่ข้ามมาแป๊บเดียว101 ปีแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
นี่ข้ามเข้ามาปีที่101แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นจังหวะพอดีเลยเรื่องสูญญากาศของความขัดแย้งแล้วก็เรื่องสูญญากาศของ การที่จะเลือกตั้งนายกสมาคมนี่แหละคือการตัดสินใจที่ผมต้องลงมาตรงนี้
ครับ
อือฮึ
นะครับหลายๆส่วนประกอบกันอย่างมากเลย
ครับ
ครับผม
ครับอาจารย์ครับการลงชิงตำแหน่งครั้งนี้เนี่ยใครๆก็มองว่าเป็นตัวแทนของฝ่ายขั้วอำนาจเก่าคือคุณ
ครับ ครับ
วรีมกุดีอดีตนายกสมาคมฟุตบอลตรงนี้อาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ก็อย่างเนี้ยผมก็เรียนไปแล้ววันนี้ผมก็ได้รับคำถามในนี้จากสื่อเหมือนกันแล้วก็ผมก็เคยฟังท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยใช่ไหมฮะพวกเราก็ถามท่านว่า ท่านเป็นตัวแทนของท่านเนวินเหรอเป็นตัวแทนของ
อืม
ครับครับอ่า
อีกกลุ่มนึงเหรอท่านก็บอกแล้วท่านก็เป็นตัวตนของท่านผมก็เหมือนกันครับ
ครับ อ่า ครับ
ครับ
แล้วผมก็พูดไปแล้วว่าผมเข้ามาหนึ่งลดความขัดแย้งสองผมปฏิรูปนะครับผมเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
อืม ครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นไปได้อันนี้ผมพูดไปแล้วพูดในที่ประชุมด้วยครับ
ครับ ครับ
อันนี้ไม่มีอะไรปิดบังเลยผมจะเชิญท่านวรวีลงอย่างสง่างามครับ
อืม
ผมบอกไปแล้วผมเรียนพี่ยีเลยพี่ยีต้องถอยครับ
อืม
อือฮึ
แล้วต้องลงมาอย่างสง่างามผมจะจัดอำลาให้นั่นหมายถึงว่าอนาคตถ้าผมได้นะครับสมมุตินะฮะ
อ่าฮะ
อืมครับ
ผมจะวันไหนที่รับมอบงานนะครับผมจะเชิญพี่ยีลงอย่างสง่างาม
อืม
อืม
เชิญพี่เปียกหรือใครก็แล้วแต่ที่ทุกคนคิดว่าโอ้ไม่ไหวแล้วหรือเขาพร้อมแล้วที่จะ เปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับ
อือฮึ
ครับ
คนทำงานมาทั้งชีวิตครับ20 กว่าปี นะครับข้อดีข้อเสียมีแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
ไอ้ข้อไม่ดีผมเข้ามาใหม่ผมต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อืม
อืม
แต่ข้อดีของเขาทำไมเราไม่เชิดชูเกียรติครับ
ครับ
ให้เขาลงอย่างสง่างามครับไม่ใช่ไล่เขายังกับหมูกับหมา
อือฮึ
อันนี้ผมพูดชัดเจนในที่ประชุมเลยครับอันนี้ผมกล้าเพราะนี่คือออกทางสื่อแล้วเพราะนั้นผมไม่มีอะไรปิดบังไม่มีอะไรโกหกครับ
ครับ งั้นผมถามอย่างนี้ได้ไหมครับ
เพราะนั้นใครจะบอกว่าผมเป็นร่างทรงพี่ยีร่างทรงทางอุลวิโหลทองผมบอกเลยผมเป็นร่างทรงของทุกคนครับของวงการฟุตบอลครับ
อือฮึ นี่คือสิ่งที่อาจารย์หลังคุยก่อนที่จะมาตกลงว่าจะลงรับสมัครแล้ว
ถูกต้องผมขอแล้วครับผมพูดในที่
อ่าฮะ
ผมต้องยืนยันว่าผมพูดในที่ประชุมครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าอาจารย์หลังก็ต้องมั่นใจว่าจะได้ทำงานตามที่ตัวเองคิดไว้ว่าทางไหนมันถูกทางไหนมันผิด
ก็นี่ไงครับก็คือขอโอกาสครับผมก็ต้องขอโอกาสสโมสรสมาชิก
อืม
เพราะทุกคนก็ยังมองว่าผมคือร่างทรงของพี่วิร่างทรงของคุณวรวี
อืม งั้นผม
ให้โอกาสผมไหมล่ะครับ
ครับ
อืม
งั้นผมถามอาจารย์หลัง
ก็นี่คือโจทย์ที่ผมมีเวลาอีกเดือนเดียว
ครับผม
ที่ทุกคนก็ ประนามผมไว้เอาพูดตรงๆเลย
อืมอืมอืม
อย่างดีก็คือร่างทรงถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ผมจะดียังไงก็แล้วแต่ผมก็คือ ตัวแทน เหมือนกับที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็โดนข้อหานี้เหมือนกัน
ครับผม
อืม
ซึ่งก็
เพราะนั้นทุกคนเนี่ยเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับเพียงแต่เราเข้าไปแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหนแล้วคอยดูกันแล้วกันครับ
อืม ซึ่งก็แน่นอนว่าตรงนี้หลังจากที่อาจารย์หลังไปรับสมัครอาจารย์หลังไปถึงประมาณ4 โมงเศษๆแล้วกระแสตอนนี้ถ้าเกิดติดตามโลกโซเชียลก็ต้องยอมรับตรงๆว่ากระแสที่วิจารณ์เยอะพอสมควรแต่สิ่งที่อาจารย์หลังพูดเมื่อสักครู่คือเหมือนอาจารย์หลังเคลียร์ก่อนที่จะมารับสมัครแล้วว่าต้องเดินในแนวทางของอาจารย์หลังงั้นผมถามต่อเรื่องครับอาจารย์หลังครับ
ครับครับ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถ้าอาจารย์หลังได้รับเลือกตั้งแล้วนะครับ
ครับ
แล้วทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่อาจารย์หลังได้คุยกับทางกลุ่มเดิมผมใช้คำนี้เลยก็ได้กับทางคุณวรวีไว้อยู่แล้วเนี่ยหรือกลุ่มสมาคมเก่าไว้เนี่ยว่า
ครับ ครับ
ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกับอาจารย์หลังไว้อาจารย์หลังทำไงครับ
โอ้อันนั้นให้มันถึงเวลานั้นก่อนครับ
อ่าฮะ
ขออนุญาตไม่เขาเรียกว่าไม่ดูถูกสโมสรสมาชิกครับ
อืม ครับผม
ให้เขาได้พิจารณาให้เขาเห็น การทำงานความตั้งใจของเราก่อน
คืออาจารย์หลังก็เชื่อว่าทุกอย่างก็น่าเป็นไปตามที่ได้คุยกันไว้แหละยังไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเติม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมหืมอืมหืม
คือถ้าถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมานั่งคุยกัน 100% เลยครับว่าจะเอายังไงถูกไหมครับ
ครับ อืม
อืม
ต้องแชร์กันแล้วครับว่าสิ่งที่ผมขอไว้จะทำยังไงได้บ้าง
อืมหืม
คนที่รับปากไว้ไม่รับปากหรือจะเปลี่ยนแปลงยังไงต้อง คือคนเราพอมันพูดตรงๆภาษา บริหารจัดการเนี่ย
ครับ
ถ้าเราได้จริงแล้วมีอำนาจจริงครับมันเปลี่ยนแปลงได้ครับ
อืม
<laughs> คือซึ่งถ้าฟัง
มันเปลี่ยนแปลงได้
อ่าฮะซึ่งถ้าฟังตรงนี้อืม
ผมยืนยันว่าเปลี่ยนแปลงได้
อืมครับผม
ครับ
แต่มากน้อยที่ผมบอกเลยครับ อย่างเอาผมยกตัวอย่างเลยอย่างพี่เปียกองอาจก่อสินค้าเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้เขาทำผิดพลาดบางเรื่องแต่ส่วนใหญ่เป็นไงครับ
อือฮึ
เพราะนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงเขาตอนนี้เลยหรือเปล่า
อ่า
อืม
ก็ต้องตอบแล้วเอาใครมาทำแทนเขาดีกว่าเขาไหมตอนนี้
อืม
อือฮึ
เพราะนั้นพี่เปียกดร.อาจจะขอเลย อันนี้ผมไม่ได้บังคับเขานะ
ครับ
พี่เปียกให้สัญญาคอมมิตเมนต์กับสาธารณชนได้ไหม
อืม
จะขอทำอีกปีสุดท้ายหรืออีกกี่ปีแล้วพี่เปียกก็วางมือ
อืม
อืม
หรือพี่เปียกบอกโอ้ยกูไม่ไหวแล้วขอวางมือตอนนี้เลยหาคนแทนเถอะ
อือฮึ
อืม
อันนี้คือคุยกันแบบเปิดอกเลยครับฐานะที่เล่นบอลด้วยกันมา
ครับผม
ครับ
นะครับอันนี้เรื่องจริงครับอันนี้
อ่าฮะ
แล้วผมพูดอย่างนี้คือไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังและผมก็ไม่มีอะไรไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับใคร
ครับ
ครับผม
ผมเข้ามาเพื่อเข้ามาวงการฟุตบอลจริงๆ
อาจารย์
ครับ
อาจารย์ครับ คือ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้รับเลือกตั้งใช่ไหมครับแต่ว่าพอได้รับตำแหน่งไปแล้วเนี่ย
ใช่
สิ่งแรกที่คิดจะทำแล้วก็จะปรับปรุงจะแก้ไขปัญหาการบริหารงานสมาคมฟุตบอลเลยเนี่ยสิ่งแรกจะทำครับ
ก็อย่างที่บอกอะผมต้องลดความขัดแย้งก่อน
อือฮึ
อืม
ผมคงต้องเดินไปทั้ง คู่ที่เรามองว่าขัดแย้งกันมาตลอด ตอนนี้สมาคมเปลี่ยนแปลงเป็นผมแล้วนะครับ
ครับ
อือฮึ
ผมจะเดินไปหาเองครับไม่ใช่เขามาหาเราที่สมาคม
หมายถึงว่าอาจารย์หลังเนี่ยจะไปคุยกับฝั่งชลบุรีฝั่งบุรีรัมย์ฝั่งที่
ทุกที่เลยครับผมไปได้ทุกที่ผมเดินทางได้ทุกที่ครับผมมั่นใจครับ
ครับ อืม
อือฮึ
อืม
ผมมั่นใจว่าผมไปได้ทุกที่ครับ
ครับผม
อืม
นี่คือตัวของผมเอง ส่วนผมไม่ได้ผมก็ดีใจครับ
อ่าฮะ
ฝั่งโต๊ะฝั่งอีกทีมงานหนึ่งได้มาผมก็ดีใจครับผมก็สนับสนุนครับ
อืม
อืม
อันนี้คือกติกาฟุตบอลง่ายๆเลยครับคุณเล่นให้เต็มที่เลยครับ เล่นแล้วแพ้เรายอมรับครับ
อือฮึ
นะครับ
ผมถามครับเชิญครับ
นี่คือส่วนหนึ่งครับ
อือฮึผมถามอาจารย์หลังในฐานะที่โอเคแหละตอนนี้อาจารย์หลังได้มีโอกาสที่จะมาบอกกับสมาชิกก็แหละว่าเราขอเสนอตัว
ครับ
อืม
อาจารย์หลังมีโอกาสได้เดินทางไปทั่วประเทศอยู่แล้วแหละในการทำฟุตบอลมาตั้งแต่โอ้โหหลายสิบปี
ครับ 3
มอง
ปีครับเพราะที่มันตอบโจทย์กับลูกศิษย์ลูกหาทั้งประเทศแล้วครับวันนี้เป็นวันประกาศ
ครับมอง อ่าฮะ
ธงชัยปักธงครับว่าผม เดินหน้าที่จะลงเป็นนายกสมาคมที่ทุกคนอยากเห็นใฝ่ฝันมานาน
อืมอืม
อาจารย์หลังทำไมไม่ลงสักทีอาจารย์หลังทำไมไม่ลงสักที
ครับ
นะครับเพราะว่าขนาดท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยังให้เกียรติอยากจะมาช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลเลยครับ
ครับผม
แล้วอย่างผมเป็นใครล่ะครับ
อืม
ผมไม่ลงได้ยังไงล่ะครับ
อืมฮึ
อืม
แล้วบางทีจังหวะโอกาสมันเปิดพอดีครับ
อืมฮึ อืม ถ้า
นี่นะฮะมันเหมาะเจาะหลายอย่างมันไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาคิดแล้วก็วิกฤตนะครับไม่ใช่ครับ
อืมฮึอืมฮึ
เตรียมตัวมานานมากบอกตรงๆครับ แต่จังหวะแล้วโอกาสมันไม่ได้เหมือนนักฟุตบอลนะซ้อมมาตลอดเลยไม่มีโอกาสลงตัวจริงเลยครับ
อืม
อืม
ภาพรวมของวง
มีโอกาสลงมาไหร่ก็เล่นให้เต็มที่เองครับ
ครับ ภาพรวมของวงการฟุตบอลไทยที่อาจารย์หลังไปสัมผัสมาถ้าอาจารย์หลังคิดว่าตัวเองได้ขึ้นไปนั่งบริหารจริงๆเนี่ยมองภาพของวงการฟุตบอลไทยจะไปได้ไกลขนาดไหนครับในมุมของคนที่เคยผ่านมาและคิดว่าถ้าทำได้ตามที่ตัวเองต้องการ
ครับ ผมบอกตรงๆนะครับผมบอกตรงๆนะกสิกรไทยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเป็นทีมอะไรครับสมัครเล่นเลยครับ
ครับ
เราได้แชมป์เอเชียมา2 สมัยครับ
อือฮึ
นะครับได้แชมป์แอฟโรเอเชียนคัพ1 สมัยนะครับ
ครับผม
ทีมชาติ17 ปีเราไปบอลโลกมานะครับ
อืม
ล่าสุดฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกเราได้ไปมาแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ถ้วยพระราชทานเกือบทุกถ้วยนะครับกสิกรได้หมดครับ
อือฮึ
ไปดูประวัติว่าใครคุมครับผมได้โค้ชยอดเยี่ยมเอเชียคนแรกณวันนี้ผมก็ยังได้โค้ชยอดเยี่ยมเอเชียอยู่
อืมครับ
คนแรกของเอเชียนะครับ
อือฮึ
เพราะนั้นอันนี้คือเครื่องการันตีได้ว่า ถ้ามีโอกาสเข้ามาเนี่ย วงการฟุตบอลพัฒนาแน่นอนครับ
อืม
อืม
นะครับเพราะโมเดลที่เราทำมาเยอะแยะมากๆทั้งอบรมโค้ชทั้ง
ดูจากผลงานอืม ครับผม
academy แม้กระทั่งลีกอาชีพเนี่ยผมอยู่กระทรวงการท่องเที่ยวมาตลอดชีวิตนะครับ
ครับ
ตั้งแต่กรมศึกษาการกีฬาแห่งประเทศไทยก่อตั้งตั้งแต่ลีกภูมิภาคนะครับ ไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมก็เป็นโค้ชมาตั้งแต่รุ่นแรกๆกสิกรได้ แชมป์ไปแล้ว34 แมตช์17 ทีมตอนนั้นต้องมาเตะเพย์ออฟใหม่ครับ
อืม
ได้คะแนนชนะเลิศไปแล้วแต่มาแพ้ครั้งเดียวครับแพ้แบงก์กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้ถ้วยครับตลกไหมครับ
อืม
มันเป็นเรื่องตลกมาตั้งนานแล้วครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องได้รับการแก้ไข
ครับผม
ก็ขอเวลากันแล้วก็ขอโอกาส คือคุยเยอะไม่ได้เดี๋ยวหาว่าขี้โม้ เพราะว่าขอเป็นว่าให้โอกาสผมก่อน
<laughs> ครับ
แล้วผมจะพิสูจน์ให้ดูว่า4 ปีเนี่ยผมจะทำอะไรบ้าง
อืม
สุดท้ายครับอาจารย์หลังครับ
เร่งล่าสุดที่สุดเนี่ยขออนุญาตสุดท้ายเลย
ครับ ได้ครับ
ซิโก้เนี่ย กำลังขาดขวัญกำลังใจส่วนหนึ่งถูกไหมฮะ
อืมครับ
ครับผม
เพราะมันเกิดเรื่องของความขัดแย้งกันในสมาคม
อืม
เรื่องของความขัดแย้งของวงการฟุตบอล
ครับ
ผมคุยกับซิโก้ตลอดแต่ซิโก้มีขวัญกำลังใจดีมีแฟนคลับดีมีทุกคนให้กำลังใจ เพราะนั้นต้องเดินหน้า2018ครับตอนนี้เราเข้า12ทีมสุดท้ายผมบอกเลยว่า 99.99%
อืม
อืม
ต้องช่วยกันผลักดันช่วยกันขับเคลื่อนกับซิโก้ครับอย่าปล่อยซิโก้เดียวดายคนเดียวไม่ได้
ครับผม
นะครับระยะกลางก็คือ2022ครับต้องทำให้ได้อันนี้คือเป้าหมายใหญ่ที่สุด
ครับ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าเราทำได้ครับเราพัฒนาได้
ครับผม อยากให้อาจารย์หลังพูดกับแฟนฟุตบอลครับผมใช้ว่าเป็นแฟนฟุตบอลละกันเพราะว่าแฟนรายการของเราส่วนใหญ่ก็คงไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งอะไรกันมากมายแต่ว่าอยากให้คือโอเคแหละตอนนี้ผมว่าหลายๆคนมองอาจารย์หลังในภาพที่ค่อนข้างที่จะเป็นคุณวรวีครอบงำอยู่พอสมควรผมเชื่อว่าอาจารย์หลังมีอะไรจะพูดแล้วก็สุดท้ายให้อาจารย์หลัง
ครับครับครับ ก็ไม่มีอะไรครับอธิบายมาตั้งแต่แรกจนกระทั่งปัจจุบันนี้20
ฝากแฟนฟุตบอล ครับ
นาทีเต็มๆนะครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าคนเราเนี่ยนะครับจะทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ ตัวตนของเราเนี่ยเยอะที่สุดครับ
ครับผม
ตัวตนของเราเยอะที่สุดครับ แต่ความดีความคิดเห็นของบางคนของทีมงานหลายๆคนผมทำงานเป็นทีมนะครับและผมคุมทีมฟุตบอลมาผมรู้ดีว่าทำงานคนเดียวเป็นไปไม่ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมจะใช้การทำงานเป็นทีม
อือฮึ
เอาส่วนดีๆของแต่ละคนมาใช้ครับใช้ให้เป็นผม
ครับ
อืม
เป็นโค้ชเพราะนั้น11ตำแหน่งที่ผมจะบรรจุลงไปเนี่ย ต้องเป็นผู้เล่นที่เรียกว่า ไปแข่งกับเขาแล้วสู้เขาได้ครับ
อือฮึ
ถ้าบรรจุลงไปแล้วไปเล่นกับเขาแล้วสู้เขาไม่ได้เนี่ยแพ้ตั้งแต่ กำหนดตำแหน่งนะครับ
ครับผม
เพราะนั้นก็ ขอขวัญกำลังใจในการ ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ขอโอกาสในการที่จะเข้าไปทำงานในสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ครับผมก็นั่นคืออาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินนะครับงั้นก็ต้องขอบคุณอาจารย์หลังมากนะครับถ้า
ครับ ครับครับครับ
มีโอกาสเพิ่มเติมวันหลังก็คงจะได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์หลังอีกหนึ่งรอบครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ